สองหนึ่งสองนะครับสองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงออัพขว้างแรง เหยียบ ครับ สองหนึ่งสองนะครับสองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ในรูปนี้ใช้ข้อมือสะบัดไปตรงหน้านะครับ ปั่นครับปุ๊บ อ่านครับ สองหนึ่งสามลายเฉพาะตัวตามนี้ครับจับหลวมๆนะครับเน้นสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับ สวยงามครับโอเค ผ่านครับสองหนึ่งสี่ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับหลุดมือนะครับ โอเคสวยงามผ่านครับสองหนึ่งห้าลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปุ๊บ ผ่านครับที่สองหนึ่งหกลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างก็ดีนะครับตัวนี้ อ่าอีกรอบนะครับเมื่อกี้มันบินต่ำนะครับเราปรับให้บินสูงนะครับ บินสูงขึ้นนะครับโอ้ โอเค พอสูงแล้วเราจะกะระยะไม่ได้นะครับรอบนี้ก็เบาแรงส่งนะครับ โชหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ